เดือดเดือด
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉัน
เอาหน่อยเอาหน่อย
สวัสดีครับ ไฟต์คลับชาเลนจ์ครับน็อกนับยอมแพ้นักสู้ของเราได้ รับเงินไปเลย 5,000 บาท วันนี้ครับผู้ท้าชิงของเราครับ ชื่ออะไรมาจากไหนครับพี่แนะนำ
ชื่อเทิดศักดิ์ครับมาจากกาฬสินธุ์ครับ
อ่าวันนี้มารุ่นพิกัด 80กิโลครับพี่
ครับ
ทำไมถึงทำไมถึงอยากมาร่วม challenge นี้ครับ
อยากลองร่วมเล่นกับพี่ๆครับเห็นสนุกดีครับ
อืมคิดว่าจะได้ไหมห้าพันเนี่ย
ก็ต้องลองดูครับ
อ่า โอเค ทางด้านนี้ครับนี่ครับอาโปครับนักสู้ของไฟท์คลับธนบุรีครับ ต้องบอกว่าคนนี้ก็เคยเคยขึ้นชกไหม
ก็เคยลองลองลองรอบหนึ่งครับ
ที่ไหน
ที่ที่นี่แหละครับไปขับธนบุรีเลยครับจัดหน้าเรา
อ๋อแต่ไออาชีพไม่เคยนะ
ไม่ไม่เคยเลยครับ
ซ้อมมวยมาเท่าไหร่
โอ้ประมาณเดือนเดือนสองเดือนครับ
อ่าเดือนสองเดือน present หน่อยว่าเราเป็นยังไงสไตล์ไหน
อ๋อผมห่วยห่วยแตกพี่ทักษะทักษะไม่ค่อยดีครับ แต่แต่ความอึดต้องลองดูกันครับ
อ่า ท้าหมด
ได้หมดครับผมทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ อ่า นี่เรียกกระสอบทรายไฟท์คลับธนบุรีนะ เออ อย่าทำให้เสียห้าพันบาทนะเว้ย
ได้ได้
โอเคครับ
จัดไป
อ่า เดี๋ยวใส่ฟันยางครับ อุ้ย อุ้ย
อะไรอะ
กัดนิ้ว
อะไรกัด
พี่เขากัดนิ้วกู
จริงเหรอเอ้ยขอขอช็อตหนึ่งดิ แกไม่มีสิทธิ์อ่ะ
อุ้ยไอ้ยี่มึงก็กัดอีกเดือดเดือด
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ
ดังๆดิ
โอเคก็ชกกันเต็มที่นะครับ มีน้ำใจนักกีฬานะ ไม่ทำผิดกติกาแดงสิ้น แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งผมด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่มีเวลา 3 นาทีนะน็อกนับ
ครับ
หรือทำให้ยอมแพ้ได้ ผมให้พี่ 5,000 บาท
ครับ
โอเคนะ
ครับ
อ่าชนนวมครับ อ่ามีเวลาแค่ 3 นาทีนะในการจับแล้วนะ โอเค พร้อมนะทั้งคู่ชกอ่าชก ชก
หนึ่งพัน
มาแล้วเหลือสองนาทีพี่สองนาทีเอาทำได้ทำทำได้ทำ หยุดแยกชกเอาทำได้ทำเลยพี่ ปิดเกมได้ปิดนะ หยุดแยก
โคตรมัน
ชกอุ้ย หยุด แยก อ่า อ่าหันมาหันมาชก
สองพัน
นาทีสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้วนาทีสุดท้ายแล้ว
นาทีสุดท้าย
หนึ่งนิดเดียวหนึ่ง
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไปเปล่า
หยุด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 พักก่อนพักก่อนไม่เป็นไร
สามสิบวิสุดท้าย
พักก่อน ไหวไหมพี่ อ่าให้พักให้เวลาตัดสินใจแป๊บนึงพักก่อน
โอ้เหนื่อย
พอนะ โอเค ยกครับ ไม่ไหวครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
นะครับผมนะครับ
เหนื่อย
เดี๋ยวถอดฟันยางก่อนพี่
โคตรดุคู่นี้ไม่มีหยุดเลย
เป็นยังไงบ้างพี่ความรู้สึก
หายใจไม่ทันแล้ว
หายใจไม่ทันนะ โอเคถ้าแบบไม่ไหวก็ต้องพักนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เอาเท่าที่ได้นะพี่นะ โอเคไว้โอกาสหน้ามาร่วม
ได้ครับ
challenge กันใหม่
นี่ครับ ช่วยกันนะครับ
เอา
นี่มีช่วยค่าน้ำมันอีกแล้ว
มันมันนะเดมันมัน
เป็นไงบ้าง
โหเหนื่อยพี่
เหนื่อย
พี่เขาอึดนะ
เออ
ใช่แต่เขาไม่ค่อยอ่ะนี่เฉยๆพี่เขาเขาเรียกว่าไงอะเขาอาจจะไม่พร้อมพี่ใช่
อาจจะไม่พร้อม
ใช่วันนี้ผมอาจจะพร้อมกว่าเขาก็เลย ครับผมถ้าพี่เขามาดีกว่านี้เขาน่าจะน็อกผมได้แน่นอนครับ
อืม อ่า เราเจ็บไหมเราเราโดนไปมึนเจ็บบ้างไหม
ก็มีมีบ้างครับแต่แต่ทนได้แต่ทนได้พี่
อ่าเรา เราไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะใครที่แบบว่าเอ้ยเป็นมงเป็นมวยหรืออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับ
มาเจอได้พวกผมไม่ใช่แบบซูเปอร์แมนหรืออะไรเจ็บเป็นน็อกเป็นเหมือนกันนะครับ สนใจก็มาร่วม challenge กับเราได้ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ยอด
ไม่มีสิทธิ์